แอฟทักษอรตอบแล้วหลังมีคนถามอยากมีลูกคนที่ 2 ไหม และกับความรักนนกุลแฮปปี้สุดๆค่ะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ ความรักเนี่ยกำลังหวานละมุนสุดๆสำหรับคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรที่ตอนนี้เนี่ยกำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุลกับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวดผมน่ะรอพี่เขาได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนานตั้งแต่เปิดตัวคบกันนะคะก็สลับเสิร์ฟความหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินกันแบบไม่มีพักกับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขา นาทีนี้นะคะเรียกว่างานก็รุ่งรักก็เลิศเพราะว่านอกจากละครสงครามสมรสที่กำลังออกอากาศทางช่องวันจะโกยเรตติ้งอย่างถล่มทลายพร้อมกับเสียงวิจารณ์เชิงบวกว่าทำถึงทั้งบทและ acting แล้วและเรื่องของหัวใจของแม่เนี่ยก็น่าอิจฉาไม่แพ้กันซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแอฟทักษอรเนี่ยได้เปิดใจทั้งเรื่องงานและก็ความรักรวมถึงเรื่องแผนมีลูกคนที่2ให้น้องปีใหม่โดยเธอนั้นนะคะก็ได้ควงสามีในละครสงครามสมรสอย่างหนุ่มชาคริตแย้มนามมาร่วมสัมภาษณ์ในรายการอูดี้ FM โดยมีอูดี้วุฒิธรเป็นพิธีกรรายการพูดถึงการร่วมงานในละครสงครามสมรสที่ทั้งคู่เนี่ยอยู่ในละครมานานหลายสิบปีเล่นละครหลายสิบเรื่องแต่ว่าไม่เคยได้โคจรมาเจอกันแต่ว่าพอได้มาเล่นด้วยกันกลับมีเคมีดีมากๆแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยเพราะว่าปัญหาเนี่ยไปอยู่ในตัวละครหมดแล้วก่อนที่แอฟเนี่ยจะตอบว่าไม่ได้เครียดกับการที่ได้ทำงานกับหนุ่มชาคริตแต่ยอมรับตรงๆว่ากดดันและหลายๆคนเนี่ยก็แอบเป็นห่วงว่าเธอเนี่ยจะไหวไหมเพราะก่อนหน้านี้แอฟทักษอรเนี่ยจะ say no ละครแนวเมียหลวงเมียน้อยมาโดยตลอดและก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสาว strong ซะอย่างแอฟบอย่านต้องสู้ค่ะซึ่งความสู้ของเธอเนี่ยก็ทำให้ตัวละครอย่างบัวบงกชถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีเยี่ยมจริงและเรานะคะมาต่อด้วย part หัวใจกันบ้างกว่า 20 ปีที่โลดแล่นอยู่ในเส้นทางวงการบันเทิงเธอนั้นเนี่ยอยู่ในความสนใจของแฟนๆโดยตลอดเฉพาะเรื่องส่วนตัวอย่างที่เราเนี่ยรู้ว่าตอนนี้เธอกำลังปลูกต้นรักกับหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลด้วยวัยที่ห่างกันถึง 16 ปียิ่งทำให้ความรักครั้งนี้เนี่ยโดนจับตามองมากขึ้นอีกซึ่งเธอนั้นนะคะก็ไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่าตกใจเล็กน้อยเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยก็อายุมากแล้วไม่นึกว่าจะมีใครสนใจเรื่องส่วนตัวและเธอนั้นเนี่ยจึงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันจะมีผลกับเรื่องงานเสมอพอถามว่าจุดไหนที่ทำให้คลิกกับผู้ชายคนนี้ก็ความคลิกนี้แหละแต่ความคลิกเนี่ยมันดีไซน์ไม่ได้เพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเองเพราะว่าชีวิตเธอเนี่ยไม่เคยตั้งโจทย์เอาไว้ว่าต้องรอผู้ชายคนนี้มาคลิกกับโจทย์วันนี้เนี่ยก็แค่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มันเข้ามามันก็จะรู้สึกได้เอง ส่วนข่าวเธอกับนนกุล เธอบอกว่าน้องปีใหม่เนี่ยทราบดีอยู่แล้ว ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามธรรมชาติ เริ่มจากเข้ามาเป็นเพื่อน แล้วก็ขยับเข้ามาเป็นเพื่อนสนิท ไม่ต้องบอกลูกแล้ว เพราะว่าลูกเนี่ยก็สนิทแล้ว ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกัน ไปดูหนังไปดูคอนเสิร์ต เล่นกีฬา แล้วก็ทานข้าว เราก็ไปด้วยกันตามภาพที่ทุกคนเห็น แล้วก็มาถึงเรื่องที่ทุกคนเนี่ยถามว่าอยากให้น้องปีใหม่มีน้อง งานนี้เนี่ยแม่แอฟก็ปล่อยให้ไหลตามธรรมชาติเช่นกัน เชื่อว่าเขาเนี่ยก็ปล่อยมาเองจากประเด็นคำตอบของแม่แอฟที่ให้สัมภาษณ์ เรื่องมีลูกคนที่2ไหมนี่เอง จึงทำให้ชาวเน็ตเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆกันไป บ้างก็บอกว่ายังไม่ได้แต่งงานเลยทำไมต้องพูดถึงเรื่องนี้ ล่าสุดนะคะ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ ก็ได้ออกมางานอีเวนต์ ก็ไม่พ้นที่พี่ๆนักข่าวเนี่ย จะยื่นไมค์สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ โดยเธอนั้นนะคะได้ตอบว่า แอฟก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์ บางคอมเมนต์เนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้แต่งงานเลย ทำไมมาพูดเรื่องนี้ ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าการให้สัมภาษณ์วันนั้นเนี่ยเป็นการคุยแบบสบายๆ เป็นการคุยในมุมมองชีวิตกว้างๆ ว่าเห็นยังไงกับประเด็นเรื่องชีวิตคู่ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าตัวแอฟเองไม่ว่าจะเรื่องลูกหรือว่าเรื่องชีวิตคู่ เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ต้อง fix อะไรในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้ว ทั้งหมดที่ให้ได้สัมภาษณ์ในรายการคือ แล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิต ถ้ามันใช่ก็คือใช่ แต่ถ้ามันไม่ใช่ ก็คือไม่มีทั้งคู่และลูกค่ะ เรานะคะไปฟังจากปากของมามี่แอฟกันชัดๆค่ะ
ก็ ค่ะเข้าใจค่ะ คือ และแอฟก็เห็นบางคอมเมนต์ที่แบบเขาก็อาจจะเป็นห่วงว่าอะไรเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเลยจะมาพูดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะมาพูดเรื่องมีลูกได้ไงอะไรเงี้ยก็คืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้นมันเป็นการคุยแบบสบายๆแล้วก็เราคุยในมุมมองชีวิตกว้างๆเท่านั้นเองอะค่ะว่าคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ซึ่งแอฟเป็นคนไม่ว่าจะเรื่องคู่หรือเรื่องลูกแอฟไม่ได้เป็นคนที่จะ fix ไว้ในหัวว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติของแอฟก็ทั้งหมดอย่างที่พูดไปในรายการก็คือแอฟว่าแล้วแต่จังหวะโอกาสของชีวิตถ้ามันใช่ก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่ก็คงไม่มีมันหมายถึงทั้งคู่ทั้งลูกเลยนะคะคือ สุดท้ายแล้วแอฟมันตอบไม่ได้อะค่ะก็คงจะต้องดูกันอีกทีนึง
แสดงว่ายังไม่ใกล้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าแฟนๆแบบโอ้โห เอาแล้วล่ะเอาใจช่วย
เอาใจช่วย
ค่ะใกล้ยังไงนะ
หมายความว่าแฟนๆเอาใจช่วยว่าอาจจะใกล้จะแต่งแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย เดี๋ยวนะคะเอาทีละขั้นทีละตอน
แต่นนกุลก็บุกหน้าดูแบบให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งนี้ก็คือปล่อยหมัดเด็ดทุกรอบ
ก็ปล่อยเขานำไปเขาควรจะนำถูกแล้วค่ะ <chuckles>
เออ
ซึ่งเราก็ยังไม่ตามนะคะ
ค่ะ
เราตามบ้างยัง
เรายังยืนนิ่งอยู่
เอ้ยแต่ทุกวันนี้แอฟก็ go with the flow แบบที่พี่วูดดี้บอกนะ
เออ ว่ามันลื่นไหลใช่ไหมคะ
ก็ตามธรรมชาติค่ะ ก็แอฟรู้สึกว่าถ้ามันยัง enjoy อยู่ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการทำงานมันยัง enjoy อยู่ก็ไปด้วยกันนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ happy เนาะแม่เนาะ
happy happy ค่ะ happy ค่ะ
เวลาให้กันตลอดเนาะตอนนี้
ค่ะก็อยาก
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ